ทุกคนเคยรู้สึกไหมว่า เหมือนว่าตัวเองกำลังสิ้นหวังกับเรื่องความรักอะไรเงี้ย เพราะมันเป็นความรักที่ไม่สมหวังอะไรแบบเนี้ยครับ ใช่ครับ ตัวผมเองก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันครับ คือผมจะเล่าชีวิตของผมให้ฟังนะ ตอนมอต้นเนี่ย คือผมได้ไปแอบชอบใครคนหนึ่งแต่ว่า คือมันก็ไม่สมหวังนี่แหละครับ ผมก็พยายามที่จะจีบต่อไปอะไรเงี้ย ก็พยายามที่จะทำอะไรเพื่อเขาอะไรประมาณนี้ครับ ก็แต่เขาไม่ได้ชอบผมอะไรเงี้ยมันรู้สึกแย่มากเลยครับ แม่งรู้สึกไงเดี๋ยวรู้สึกว่าเสียใจจนอยากจะร้องไห้เลย รู้สึกแบบเสียใจจนอยากจะร้องไห้เลยนั่นแหละ แต่ว่าก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่าคนที่เขาเลือกเนี่ยไม่ใช่เรา แล้วผมก็อยากจะขอโทษเขามาตลอดครับ แต่ว่าตอนนี้เขาได้บล็อกผมไปแล้ว ผมได้มาเจอหนังสือเล่มหนึ่งครับ ชื่อ Plants versus Zombies ครับ ตอนหุ่นยนต์พิชิตอวกาศครับ ซึ่งมีซอมบี้ตัวหนึ่งเนี่ย มันมีตอนที่ผมชอบมากเลยนะครับ มีซอมบี้ตัวหนึ่งเนี่ย เขาอยากจะสร้างยานอวกาศไปดาวพลูโตไปอยู่ที่นั่นสักสองร้อยสี่สิบแปดปี แต่ว่า เอ่อเขาทำยานอวกาศนั้นพังครับ ยานอวกาศเนี่ยได้มาพังซะก่อน แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ยอมแพ้ครับ แต่ว่าแต่สองร้อยสี่สิบแปดปีนี่มันคือนานมากเลยนะทุกคน สำหรับโลกสำหรับโลกมนุษย์เราเนี่ย และนี่ครับคือความสัมพันธ์ของผม สุดท้ายก็จบครับ
Yeah, A D motherfucker. Yeah, yeah. Yeah. เขาบอกว่าตัวกูนั้นเป็นคนไม่ดี และอีนั้นก็เลยทิ้งตัวกูไปแบบนี้ ในเรื่องความรักกูไม่เคยสมหวังสักที และอีนั้นก็เลยปล่อยให้กูต้องเจ็บแบบนี้ กูแค่อยากถามทำไมถึงทำเช่นนี้